สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน กลับมาพบกับคุณครูมนัชยาพรหมเทพกันอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูก็พานักเรียนมาเที่ยวทริปกับคุณครูนะคะ ในบรรยากาศสุดชิลนั่งเรียนกัน ริมชายหาด มองท้องฟ้าสีครามนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันเรื่อง การหาค่าของตัวไม่ทราบค่านะคะ นักเรียนพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะงั้นเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะนักเรียนดู สมการที่คุณครูให้มานะคะ อันนี้เรียกว่าสมการนะคะ เพราะมีเครื่องหมายเท่ากับ หรือเราจะคุ้นเคยกัน ในชื่อของประโยคสัญลักษณ์นั่นเองนะคะ จากโจทย์ข้อนี้ 5 บวก 4 เท่ากับ 9 ตัวเลข ง่ายเลยใช่ไหมคะนักเรียน ก่อนอื่นนะคะเรามารู้จัก การเรียกชื่อของแต่ละตัวก่อนนะคะ ตัวแรกเลข 5 ของเราอยู่หน้าเครื่องหมายบวก เราเรียกว่าจำนวนที่ 1 หรือตัวตั้งนะคะ ส่วนเลข 4 อยู่หลังเครื่องหมายบวก เราเรียกว่าจำนวนที่ 2 หรือตัวบวกนะคะ และหลังเครื่องหมายเท่ากับก็จะเป็นผลบวกนั่นเองค่ะ จากประโยคสัญลักษณ์ที่คุณครูให้มานะคะ จะเห็นว่า 5 บวก 4 เท่ากับ 9 เนี่ยคำตอบทั้งสองฝั่งเนี่ยมีค่าเท่ากันถูกต้องไหมคะ และนักเรียนดูประโยคถัดไปนะคะ ถ้าคุณครูนำเลข 9 มาลบด้วย 5 ก็จะได้เท่ากับ 4 ใช่ไหมคะ หรือนักเรียนนำ 4 มาอยู่ข้างหน้า 4 ก็จะมาจากนำเลข 9 ลบด้วย 5 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าคุณครูเปลี่ยนใหม่ค่ะ คุณครูนำเลข 9 มาลบด้วย 4 ก็จะได้เท่ากับ 5 หรือ 5 มาจาก 9 ลบด้วย 4 นั่นเอง นักเรียนสังเกตนะคะว่า ตัวเลขที่คุณครูนำมาลบกันเนี่ย ถ้า ใช้การลบคุณครูนำ ตัวผลบวกใช่ไหมคะ มาลบกับจำนวน ที่เป็นตัวตั้งหรือตัวบวกใช่ไหมคะ แล้วมันจะได้เท่ากับอีกหนึ่งจำนวนเลยใช่ไหมคะ เราสามารถเขียน ผลบวกอยู่ข้างหน้าแล้วก็ นำผลบวกเนี่ยมาลบกับจำนวนใดจำนวนหนึ่งก็จะได้จำนวนที่เหลือนะคะ ตรงนี้คุณครูก็จะสรุปให้นักเรียนนะคะว่าการนำจำนวนที่1บวกจำนวนที่2ก็จะได้เท่ากับผลบวก หรือเราอาจจะพูดว่าตัวตั้ง บวกด้วยตัวบวกเท่ากับผลบวกนั่นเองค่ะ ค่ะและจากบรรทัดด้านล่างเมื่อกี้นะคะคุณครูก็สรุปว่า ผลบวกลบด้วยจำนวนที่1ก็จะเท่ากับจำนวนที่2นะคะ หรือเราเขียนว่าจำนวนที่2ขึ้นก่อนนะคะจำนวนที่2เท่ากับผลบวกลบกับจำนวนที่1นะคะ และอีกหนึ่งแบบก็คือผลบวกลบจำนวนที่2เท่ากับจำนวนที่1หรือเราเขียนจำนวนที่1ขึ้นก่อนนะคะจำนวนที่1เท่ากับ ผลบวกลบจำนวนที่2นะคะนี่คือความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูกิจกรรม ฝึกความเข้าใจกันเลยนะคะนักเรียนดูจากโจทย์นะคะ10ลบ ไม่ใช่ค่ะขอโทษค่ะ10บวกด้วย8มันจะได้เท่าไหร่คะ ตรงนี้คุณครูให้สี่เหลี่ยมมาใช่ไหมคะแสดงว่าให้เราเติมผลบวกเข้าไปใช่ไหมคะก็จะได้เท่ากับ18แล้วถ้าคุณครูเปลี่ยนใหม่ค่ะคุณครูเอา18ขึ้นก่อนค่ะ แล้วคุณครูใส่เครื่องหมายลบเข้าไป แต่ข้างหลังเครื่องหมายลบคุณครูใส่เป็นสี่เหลี่ยมมาให้ก็คือให้นักเรียนเติมค่าค่ะ แล้ว18ลบด้วยจำนวนอะไรนะที่มันจะเท่ากับ10ก็คือลบด้วย8นั่นเองใช่ไหมคะจะเห็นว่า หลังเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยเป็นเลข10ก็คือเรารู้ผลบวกใช่ไหมคะคือ18และเรารู้จำนวนที่1แสดงว่าตัวลบของเราต้องเติมจำนวนที่2เข้าไปนะคะ ต่อไปค่ะคุณครูให้18เหมือนเดิมค่ะลบด้วยจำนวนอะไรเอ่ยแล้วมันเท่ากับ8ก็ต้องลบด้วย10ใช่ไหมคะเพราะว่า เรารู้ผลบวกและจำนวนที่2ใช่ไหมคะ แสดงว่าตัวที่เหลือที่เราจะใส่ก็คือเลข10นั่นเองนะคะ นี่ก็คือใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบมาช่วยในการหาคำตอบนะคะ ต่อไปค่ะ24บวก16ได้เท่าไหร่เอ่ย40ใช่ไหมคะ แล้วดูข้อถัดไปค่ะคุณครูให้40ลบด้วยจำนวนอะไรนะแล้วมันเท่ากับ 24 นักเรียนว่าเราควรจะเติมเลขอะไรคะ ถ้าเราสังเกตจากโจทย์ในบรรทัดด้านบนเนี่ย เรารู้ 40 เรารู้ 24 ตัวที่ยังไม่ได้เติมมาก็คือเลข 16 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ เราก็เติมเลข 16 เข้าไปนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวหน้าหายไปค่ะ แต่เรารู้ว่าเราจะต้องลบกับ 24 แล้วได้เท่ากับ 16 ใช่ไหมคะ ตัวหน้านักเรียนว่าน่าจะเติมอะไรคะที่มันหายไป ถ้าเราเทียบจากบรรทัดบนเนี่ย 24 มีเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ แล้วก็มี 16 เหมือนกัน แสดงว่าตัวที่หายไปคือเลข 40 นั่นเองค่ะ เราก็ใส่ 40 เข้าไปที่ข้างหน้านะคะ จากโจทย์แต่ละข้อเนี่ยใน 3 บรรทัดเนี่ยจะเห็นว่ามันมีความสัมพันธ์กันนะคะ นักเรียน แสดงว่าเวลานักเรียนหาคำตอบในช่องสี่เหลี่ยม นักเรียนก็จะต้องใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบมาช่วยนะคะ ค่ะ มาดูข้อถัดไปกันเลยนะคะ ต่อไป 25 บวกด้วย 5 ขออภัยค่ะ 25 เท่ากับ 5 บวกด้วยจำนวนอะไรไม่ทราบนะคะ ก็คือเราก็ต้องใช้ความสัมพันธ์ใช่ไหมคะ ก็คือ เราก็คิดว่า 5 บวกอะไรนะถึงจะได้ 25 ก็คือต้องบวกด้วย 20 นั่นเองนะคะ ต่อไป 20 เท่ากับจำนวนอะไรไม่รู้แต่ต้องลบด้วย 5 นักเรียนว่าน่าจะเติมอะไรดีคะ เลขอะไรที่ลบ 5 แล้วเหลือ 20 คะ ก็คือ 25 ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ 5 เท่ากับเลขอะไรไม่ทราบแต่ลบด้วย 20 เลขอะไรหน้าลบ 20 แล้วจะเหลือ 5 เติมอะไรดีคะนักเรียน บางคนก็ตอบได้แล้ว 25 นั่นเองนะคะ เป็นยังไงคะ พอจะเข้าใจไหมคะเนี่ย มาดูข้อถัดไปนะคะ 33 บวกด้วย 17 ได้เท่าไหร่คะนักเรียน ช่องสี่เหลี่ยมเราจะเติมอะไรดี เท่ากับ 50 นะคะ ต่อไปค่ะ 33 เท่ากับสี่เหลี่ยมลบด้วย 17 สี่เหลี่ยมนี้ ถ้าเราคิดก็คือจำนวนอะไรลบ 17 แล้วได้ 33 ถ้าเราใช้ความสัมพันธ์ด้านบน นักเรียนก็เทียบเลยค่ะ มี 33 เหมือนกันเลย มี 17 เหมือนกันด้วย เลขอะไรหายไปเอ่ย 50 นั่นเอง ใช่ไหมคะ เราก็เอามาเติม ก็จะได้ 33 เท่ากับ 50 ลบ 17 นะคะ ต่อไป 17 เท่ากับ 50 ลบอะไรคะ ถ้าเราเทียบจากด้านบน ตัวเลขที่หายไปก็คือ 33 นั่นเองนะคะ ตรงนี้ถ้าเราใช้การสังเกตเนี่ยจะเห็นว่า เราสามารถเติมตัวเลขที่หายไปจาก ประโยคสัญลักษณ์การบวก แล้วก็เอามาเทียบกับประโยคสัญลักษณ์การลบได้เลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไม่มีให้เทียบนักเรียนก็ต้องใช้ความสัมพันธ์นะคะ ฝึกการใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ จากโจทย์ที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ คุณครูก็คิดว่านักเรียนคงพอจะ คำนวณได้ไม่ยากนะคะ เพราะว่าตัวเลขที่คุณครูให้นักเรียนฝึกเนี่ยก็เป็นตัวเลขง่ายๆนะคะ เราก็มาสรุปสิ่งที่ได้เรียนไปในกิจกรรมอันนี้นิดนึงนะคะ สิ่งที่ได้เรียน จากกิจกรรมจะเห็นว่าคุณครูใช้จำนวน2จำนวนมาบวกกันใช่ไหมคะ เราก็จะได้ว่าผลบวกของจำนวน2จำนวนเนี่ยเมื่อนำผลบวกเนี่ยมาลบกับจำนวนใดจำนวนหนึ่งแล้ว ผลลบที่ได้ก็ต้องเท่ากับจำนวนอีก1จำนวนที่เหลือนะคะ ค่ะ ต่อไปมาดูกิจกรรมการหาจำนวนที่แทนค่าด้วยสี่เหลี่ยมหรือตัวไม่ทราบค่านั่นเองนะคะ นักเรียนดูจากโจทย์นะคะ ถ้าสี่เหลี่ยมบวกกับ 40 แล้วเท่ากับ 85 ตรงนี้นักเรียนอาจจะอ่านว่าจำนวนอะไรบวกด้วย 40 เท่ากับ 85 ก็ได้นะคะ แล้วสี่เหลี่ยมเนี่ยจะแทนด้วยจำนวนใด นะคะ จากโจทย์ข้อนี้เราก็ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะมาช่วย สิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ยทำให้เรารู้ว่า เรารู้ผลบวกคือ 85 ใช่ไหมคะ กับจำนวนที่ 2 หรือตัวบวกนั่นเองใช่ไหมคะ เราก็ใช้ความสัมพันธ์ของการบวก วิธีการหาตัวสี่เหลี่ยมตัวนี้ที่โจทย์ถาม เราก็นำผลบวกคือ 85 ค่ะ มาลบกับตัวบวกหรือจำนวนที่ 2 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นบรรทัดนี้มัน ก็จะได้ว่าสี่เหลี่ยมเท่ากับ 85 ลบกับ 40 นะคะ ดังนั้นสี่เหลี่ยมคือเท่าไหร่คะนักเรียน ก็คือ 45 นั่นเองนะคะ เมื่อนักเรียนหาคำตอบมาได้แล้ว 45 ก็จะเป็นคำตอบ ของข้อนี้ใช่ไหมคะ นักเรียนก็นำมาเขียนสรุปคำตอบเป็นเลขไทยนะคะ ว่า 45 แล้วก็ อย่าลืมนะคะ เมื่อเรียนหาคำตอบมาได้แล้วเนี่ย ให้นักเรียนตรวจสอบความสอดคล้องของคำตอบที่หามาได้ด้วยว่าถูกต้องหรือไม่ วิธีการก็คือให้นักเรียนนำคำตอบที่ได้เนี่ยไปแทนที่สี่เหลี่ยมในโจทย์ สี่เหลี่ยมมันอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะเมื่อกี้ แสดงว่านักเรียนก็เขียน 45 ขึ้นก่อน แล้วบวกด้วย 40 เท่ากับ 85 ถ้าเราดูเนี่ยตัวเลขฝั่งซ้ายจำนวนที่ 1 บวกจำนวนที่ 2 45 บวก 40 ก็คือได้ 85 เหมือนกันใช่ไหมคะ แสดงว่าคำตอบที่นักเรียนหามาได้เนี่ยถูกต้องแล้วนะคะพอจะทำได้นะคะ ข้อแรกผ่านไปนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 ถ้า 120 บวกด้วยสี่เหลี่ยมเท่ากับ 230 แล้วสี่เหลี่ยมแทนด้วยจำนวนใด เมื่อกี้คุณครูให้หาตัวหน้าหรือตัวบวกนั่นเองใช่ไหมคะ แต่โจทย์ข้อนี้ครูขออภัยค่ะ ข้อแรกเรามาหาตัวตั้ง แต่ข้อนี้เรามาหาตัวบวกใช่ไหมคะ เราก็ใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบเหมือนเดิมค่ะ โดยนักเรียนเอาผลบวกค่ะ 230 เป็นตัวตั้ง ลบกับจำนวนที่ 1 หรือตัวตั้งนั่นเองนะคะ 230 ก็จะได้ว่า 230 ลบด้วย 120 แสดงว่าสี่เหลี่ยมคือเท่าไหร่คะ เอา 230 ลบด้วย 120 เท่ากับ 110 นั่นเองนะคะ แล้วนักเรียนก็มาสรุปคำตอบเขียนเป็นเลขไทยนะคะ ว่าได้ 110 นะคะ จากนั้นให้นักเรียนตรวจสอบคำตอบที่ได้โดยการแทนที่ตัวเลขลงไปตรงสี่เหลี่ยมนะคะ จากโจทย์ ก็จะได้เป็น 120 บวกกับ 110 แล้วเท่ากับ 230 ซึ่งถ้าเราดูการบวกของฝั่งซ้ายเนี่ย ถ้าเราลองบวกแล้ว มันได้เท่ากับผลบวกจริงๆ ก็แสดงว่าคำตอบที่นักเรียนหามาได้ถูกต้องนั่นเองนะคะ ค่ะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจการหาตัวไม่ทราบค่าและสามารถทำแบบฝึกได้นะคะ วันนี้คุณครูก็อยากจะฝากนักเรียนให้ไปฝึกฝนจากที่คุณครูสอนไปนะคะ โดยให้นักเรียนทำในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ หน้า 21 ข้อ 3 ใหญ่นะคะ และแบบฝึกหัดหน้า 30 31 ข้อ 1 ถึงข้อ 5 นะคะ มี 5 ข้อนะคะ ก็จากตัวอย่างที่คุณครูให้ไปวันนี้ ก็หวังว่านักเรียนคงจะนำไปใช้ในการทำแบบฝึกหัดได้นะคะ ซึ่งในแบบฝึกหัดเนี่ยจำนวนที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นจำนวน มากกว่า 100,000 นะคะ ตามเนื้อหาที่เราเรียน เพราะฉะนั้นตัวเลขมันเยอะมาก บางครั้งเวลานักเรียนคำนวณเนี่ยอาจจะเกิดความผิดพลาดได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนคำนวณเสร็จแล้ว ในการตรวจสอบคำตอบของนักเรียนเนี่ยคุณครูอนุญาตให้นักเรียน ฝึกใช้เครื่องคิดเลขในการตรวจสอบคำตอบได้นะคะ ก็หวังว่าวันนี้นักเรียนคงจะได้รับความรู้และสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับตนเองได้นะคะ ขอให้นักเรียนมีความสุขและก็ปลอดภัยจากโควิด-19 นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ